เลยโดนแล้วครับผม โดนครับโดนครับ อู้ดุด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  โดนครับ หลุนมาใส่ได้ครับพี่น้อง หลุนต่อเลยครับมีลุ้นนี่ครับหลุนใส่ได้ครับ ว้ายดุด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  เอ้าปลายังไม่ไล่วะปลาบูครับ ไหนครับ โอ้โหเหยื่อปู ขึ้นบริยามครับ ดินย่ำเสาเลย ใส่สวยอีกแล้วครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวลาครับ โดนนะครับได้ลงคลิปพี่น้อง ดีมาแบบย่ำเว้นครับผม เขาเป็นหนองมาหากินหาอยากครับผม เบิ่งมัน เป็นหนอง หนองสาธารณะนะครับหากินได้พี่น้อง นี่มาปักเบ็ดครับ ได้เบ็ดใหม่ครับ เบ็ดใหม่สายพีอีครับ ถักแปดครับห้าสิบปอนด์ เบ็ดฉลามดำครับเบอร์สิบตัวนี้เบอร์สิบแปดครับ เอามาสามสิบกว่าขั้นครับผม กับเงียปู ลองมือเงียปูเบิ้งครับ เดี๋ยวใส่แตะเงียหวก ลอง พอดีไปไต่เงียปูมากก็เลยลองมือครับมีใส่นี่ครับผม ครับเดี๋ยวที่ใส่ไปน้ำหิม ไปนี่แหละครับผมอ้อม ห่างๆครับเบ็ดสามสิบกว่าหลังครับพอไหล อยู่ที่ติดตามผลงานครับผมผมอยากใส่เบ็ดก่อนครับ ครับผมใส่มันแล้วเลยครับยินเสียงปลาสวบครับปูนพี่น้อง เห็นไหมครับ น้ำกระจายเลยครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งครับ ไปเบิ้งดูใส่ไหนครับแต่ว่าติดแน่นอนเลยล่ะ ไปลุ้นครับ หลังไหนพี่น้อง โอ้แมน โอ้หลังหนาครับผมนี่นี่นี่ โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้ยลองน้ำไหลครับ มาเบิ่งใส่ครับ มีตัวครับมีตัว เบิ่งใส่ปลาพี่น้องโอ้ย่างมาเว้นเลยนะครับ โอ้ใส่ป๊อกครับ สวยครับปลารุ่น โอ้ช่อนป๊อกครับผม หวานหมานครับ ตัวแรกแหกหมานครับผม เอาแล้วครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยย่างกลับครับ มีดินมีดินครับผม เป็นฟองข้างหน้าเลยครับ คือมี กี่ดินยางแห้งเลยครับ มีโตครับนั่นโยกโยกครับโยก มาเบิ่งว่าใส่ได้ครับ โอ้โห มาดูว่าใส่ไหนครับ ฟองฝักเลยครับ โอ้ ใส่สวยครับ มาตรฐานครับผมโอ้โห สวยงามครับผมเต็มสองครับ ขออนุญาตเอาปลาครับ มันมันพี่น้อง ครับผม ได้เวลา เลาะเบิ้งครับ เป็นระยะไว้สามชั่วโมงครับ ได้ออกมาเบิ้งเบ็ด ปักไว้นะครับพี่น้อง ยามยังเว้นนี่แล้วครับ ตัวนี้ยังอยู่ดีอยู่ครับ ไปลุ้นกันนะครับว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ ว่ารอบ ใส่ตอน แรกนั้นได้สามได้สองตัวครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้เลยเนาะ โอ้เหยื่อหายเลยครับ เหยื่อหายเลยเบ็ดล่าเนาะ เบ็ดล่าครับ โอ้ยอ่อนอีหลีครับเบอร์สิบแปดเนี่ย เอา เบอร์ยี่สิบมาใส่ของไข่ครับผม อันนี้โดนปลาครับ บอยู่ครับ เก็บไปนำครับ โอ้เสียดายครับ ธรรมดาต้องใส่เบอร์ยี่สิบครับทีนี้ผมลองเปลี่ยนใส่เบอร์สิบแปดครับ อ่อนแห้ง บ่ผ่านครับ ตัวนี้ยังอยู่ดีอยู่ครับ โอ้แล้วครับเต็มแรกมาแล้วครับผม นี่พี่น้องนี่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  เจอแล้วครับเต็มแรกครับ เบิ่งใส่ครับ โอ้ใส่สวยครับ นี่มาตรฐานครับผม มาแล้วครับเต็มแรกครับกลางวันเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม โอ้ยข้างหน้ามีอาการครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดุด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  โดนครับโดนครับโล่งๆเลยครับ แมทโล่งๆเลยครับผม เบิ่งใส่ได้ครับโอ้โหใส่ป๊อก สวยงามครับผม มานี่แล้วครับผม สองแต้มครับ ใส่สวยใส่สวยครับ ขออนุญาต เก็บปลาก่อนครับ ยังเงียบอยู่นะครับผม เหยื่อก็ยังปกติอยู่ครับ ปูยังแรงอยู่ครับ โอ้ ฟ้าครึ้มมาแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม สองตัวครับพี่น้อง โอ้อากาศครึ้มมาแล้วครับ ฝนจะตกครับ ถ้าลุ้นกันมื้อเช้าครับผม เพราะตัวแรกผมน่าจะบ่มา เพราะปลามันบ่ค่อยกินครับ กินห่างๆ ก็รอลุ้นมื้อเช้าดีกว่าครับ คิดว่าปลาใหญ่มันน่าจะเข้า เพราะกระปูที่ผมใส่มันก็ตัวใหญ่นะครับ กลับบ้านครับ มื้อเช้าลุ้นกันไหมครับผม เดี๋ยวตอนเช้าลุ้นกันครับ สวัสดีครับผม ตอนเช้าครับ วันนี้ออกมาสวยนะครับ ประมาณสามโมงครับผม ว่ากันสิหมานหรือเปล่านะครับ ยามมาสามหลังแล้วครับนี่ เบ็ดล่าอยู่ครับ ง้างไปเลยนี่น้อง เบอร์สิบแปดนี่บ่ดีครับ อยากอ่อนแห้ง ไปลุ้นครับ โอ้อีปูยังเหมือนเดิมเลยตัวนี้ ตัวแรกก็ล่าอื้อยังครับผมคือหอย โอ้ปลาครับมัน เกี่ยวคอ โอ้มันฟันหลายครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมดจังสีก็มีตัวนี้ มันฟันครับ เป็นเกี่ยวแห้ง อ่ะมันมันครับแต้มแรกครับ ส่วนปอกนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม อุ้ยเอาหลังดีครับ มีอาการครับผม อุ้ยจมจม ขันจมครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยดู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  โอ้ยเบ็ดเกือบถอนครับ ดูดูดู โอ้ยบิ๊กไซครับผม โอ้ยใส่ไงครับตัวนี้ พี่น้อง นี่ใส่ไงครับ โอ้ยอยู่เสยครับ เป็ดตัวนั้นล่าไปเลยเลยครับนี่ ตัวนี้ขันอยู่ครับ อ่ะ มันหมานครับผมมันหมานครับ เขาก็สั่งไว้ก่อนละ ตัวแรกเห็ดรุดมือพี่น้อง อ๋อ มันหมานครับรอบเช้าครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เอาละครับผมตัวนี้บ่มีอาการครับแต่ว่านิ่งถ้าถือปลาครับผม นี่นี่พี่น้องปิดปรากฏครับ เอา ช่างมีปรากฏพี่น้องเนี่ย โอ้ยใส่สวยเลยครับนี่ นี่นี่ต้องเอาเหยื่อหวกมาล่องมึงแล้วครับนี่ โอ้ย แบบไงเลยครับ โอ้ ถือเหยื่อหวกครับ นี่ครับปรากฏปรากฏ มาแล้วครับแต้มสามมาแล้วครับ มันหมานมันหมาน หลังข้างหน้ามีอาการครับ แต่หลังนี้บ่ถือครับ เดี๋ยวข้างหน้าก่อนครับผม ซื้อประดึง มาหลุดเลยครับมาใส่ได้นานๆนะพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้โหหยุดหยุดหยุด อยู่อยู่ อยู่เด้อลูกเด้อ เอาครับช่อนใส่สวยครับ ฮึบ ช่อนบ้าวครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย สี่แต้มมันหมานแล้วครับผม นี่ครับใส่ปลา แบบงามเลยครับ มาติดตามพี่น้องข้างหน้ามีอาการอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงเลย ถัดหลังนี่ไป หลังเดียวครับ ปุ่นอยู่โฮมสะข้ามปุ่นครับ ข้างหน้านี่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นน้ำติงเลยครับ มีตัวต้องดูไซส์ครับปุ่นปุ่น โอ้ตัวนี้บ่ถือ กระปูยังเหมือนเดิมครับ เป็นยังไงครับ มีตัว ไซส์ไหนครับ ไซส์ไหนครับผม ไซส์ไหนโอ้ปลาช่อน โอ้ไซส์สวยครับ มันมาแล้วครับผม ห้า แต้มที่ห้าครับ หลังหนา ผมมีอาการครับ เดี๋ยวอยากเก็บปลาครับ ช็อตต่อเนื่องครับเมื่อกี้ได้อยู่ผม ปลายสะข้ามครับอันนี้ต่อเลยครับ กินเงียบๆครับผมมีเสียงดินเลย ดูสิใสไหนครับ โอ้โหเหยื่อปู ขึ้นบริยามครับดินย่ำเสาเลย ใส่สวยอีกแล้วครับผมพี่น้อง โอ้โหแต่ละตัว นี่ครับ มันหมานครับมันหมาน โอ้โหหลังนี้จุปลาตะเพียนครับ โอ้ปลาตะเพียนมากินกับปูพี่น้องก็ตึงงึดเลย เอาอยู่มั้งเนาะ อ่ะเอาครับ ไม่เลยครับแต้มไหลๆเลยครับผม ปลาตะเพียนครับ ช่องน้ำไหลครับ นี่ครับปักหน้าทางเขาเลยโดนแล้วครับผม โดนครับโดนครับ โอ้ดุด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  โดนครับ หลุนมาใส่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ขึ้นเลยแล้วครับ ใส่ปลาครับผม นี่ มันหมานครับ แต้มมีแต้มครับหลังนั้นก็ถือครับผมนั่นพี่น้อง ต่อเนื่องเลยครับ เอาตัวนี้ก่อนครับผม โอ้ย รอบเสาปลากินดีครับ ปลากินดีแห้งรอบเสา ฟังนี่ติดเบิดเกือบทุกหลังเลยครับ นี่ใส่ปลาคอครับรุ่นนี้ครับ ใสสวยครับ แปลกใจครับม่อนที่มันล่าไปครับ แต่ปลารุ่นนี้ก็คือยังอยู่อยู่ หรือจะเป็นปลาใหญ่มั้งครับ นี่ครับอยู่อยู่ครับ โอ้โหแน่นเอียดแล้วครับนี่ นั่นก็ช้างแล้วครับ รุ่นหลังเนี่ยต่อครับ รุ่นต่อเลยครับมีลุ้นนี่ครับลุ้นใส่ได้ครับ ว้ายดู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  เอ้าปลายังไม่ไล่วะปลาบูครับ ถือปลาบูพี่น้อง ปลาบูใหญ่ครับ ปลาปลาบูใหญ่ครับนี่ เต็มกำเลยครับ ปลาบูกินกับปูครับ โอ้หมาแห้งมือนี้ครับพี่น้อง ผมคิดว่ารอบเสาร์มันจะคักกว่านี้นะครับ ใส่ปลาครับ โอ้โห ขนาดมายามที่สวยครับผมเอาหยาบครับ นี่ครับพี่น้องครับโซนนี้กินเลี่ยงหลังเลยครับนี่นี่ หอดมุมนี่ หลังสุดท้ายครับมีอาการอีกครับผมนี่ ลอยอยู่กอหญ้าเลยเอ้า โดนแล้วครับ โอ้ตายบ่ครับ โอ้ปักใหญ่เลยครับ ปานของกอหญ้าครับ คันบ่ของนี่ย่านหลุดอยู่นี่ โอ้มันหมานครับดอกสุดท้ายก็ยังหมานพี่น้อง โอ้ยหมานครับหมานหมานมือนี้ โอ้โหครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูครับ เต็มกำเลยครับดูนี่ ปาโต เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม ตัวสุดท้าย สุดยอดครับอยู่นี่ครับผม ยามรอบเช้าครับ เนี่ยกับปูนี่ผมใส่แต่ยามเป็นหมู่บ้านนะครับเนาะ หมู่บ้านนี้ได้ประมาณ ประมาณหกตัวครับ ยามสองรอบ กลางคืนผมก็พยายามเลยกับปล่อยเลยคิดว่าปานบ่กิน แต่ปานมาเขาย่ำคืนครับ ถือว่าโอเคมันหมานครับ นี่พี่น้อง มีปลาบูปลากด ปลาตะเพียนครับ เนียนเอียดเลยหมานครับผม เจ็ดแปดตัว นี่ครับปาดน้อง แต่ผมจะลองเอาห่วงมาใส่เบิ่งครับเพราะว่าเห็นมีปลากดนะครับ อ่ะโอเคพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วก็อนุญาตเก็บของอุปกรณ์ครับกลับบ้านครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม คลิปใส่เบ็ด เริ่มฤดูกาลแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ